ที่เห็นไกลๆลิฟต์นู้นก็กลุ่มหนึ่งกำลังธรรมยาตรา ไม่รู้กลุ่มไหน จะเอา แห่ผ้าประหมพระพุทธ กำลังจะแห่แล้วกลุ่มนู้น ส่วนกลุ่มนี้ นั่งสวดมนต์ข้างนอก ตรงพระพุทธรูปปางปรินิพพาน นี่ ธรรมยาตราแห่ผ้าขึ้นห่มครับ นี่คือธรรมยาตราที่แท้จริง คือมาจากไหนครับ ลาวเหรอครับอ๋อนี่มาจากเมืองลาว
เมืองลาว
เวียงจันทร์เหรอครับ
ครับผม
อ๋อนี่คณะมาจากเวียงจันทร์มาจากประเทศลาวมากี่วันครับผม
13 วันครับผม
มา 13 วันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ มาถึงวันที่2วันที่22 ถึงวันที่4
มาถึ
ธันวาครับผม
งวันที่4 ธันวามาจากเวียงจันทร์โอ้นึกว่าชาวลำปางอุตส่าห์มองนึกว่ากำลังจะคุยผิดซะแล้วนี่คือชาวพุทธจากเวียงจันทร์มากันเยอะมากกี่คนครับท่าน
ทั้งหมด150 กว่าครับผม
150 กว่าพระสงฆ์เท่าไหร่ครับ
พระสงฆ์ประมาณ20
พระสงฆ์20ที่เหลือเป็นญาติโยม150 คนโอ้เยอะมากมาจากเมืองลาวหน้าตาเลยเหมือนคนไทยมากเลยดูไม่ออกนะดูไม่ออกนึกว่ามาจากภาคเหนือของไทยที่ไหนได้อ๋อล้านช้างล้านนาเป็นพี่น้องกัน นี่ ธรรมยาตราที่แท้จริงเลยเนี่ยมาจากเวียงจันทร์โอ้มาไกลมา150 ชีวิต
รถบัส4 คันครับ
รถบัส4 คัน เมื่อคืนนอนที่ไหนครับ
คือนอนที่ วัดทิเบต
วัดทิเบตอ๋อเป็นชาวลาวนอนวัดทิเบตโอ้สุดยอดมากนี่คือชาวพุทธเรามีเสน่ห์มากคือนอนที่ไหนก็ได้เป็นพุทธด้วยกันเป็นพี่น้องกัน ร่วม พระศาสนาเดียวกันนอนไหนก็ได้ พระลาวชาวลาวนอนวัดพุทธทิเบตนี่กำลังแห่เดี๋ยวกำลังรอบเดี๋ยวจะเก็บให้หมด